ตอนนี้ข้างนอกนี่ก็พระพิรุณโถมกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยครับคุณเชื้อชัย
เป็นช่วงของฤดูกาลครับคุณพิเชษฐ์ ฝนฟ้าตกมาแบบนี้พี่น้องเกษตรกรก็ชอบใจนะครับ สู้กันต่อไปครับชีวิต สู้กันแบบลูกผู้ชายครับบนเวที ล้านวิวนาวีอันดามันครับเจ้าเสือใหญ่ศิษย์สาธิตนะครับ ยกแรกโยนหินถางทางเรียบร้อยครับไม่เกิดอะไรขึ้นยกสอง
เจ้าเสือใหญ่นี่มาจากจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณครับพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะครับ โพธิพิสัยเฝ้าไร่นะครับที่ให้การต้อนรับทีมงานของศึกมาตุภูมิมวยไทยมาเตอร์แลนด์เป็นอย่างดี
โอ้
ขอบคุณ พี่ๆน้องๆยังไม่ทันจบนะครับลงเร็วเลยครับโอ้โห เจาะ มันเข้าข้อพอดีเลยนะครับนี่ครับมัน ไม่เป็นไรครับ อยู่ในการดูแลของหมอนะครับพยายามจะฝืนขึ้นครับแหมกระดูกมัน โดนน่าจะเป็นลักษณะเหมือนข้อพับนะคุณเป๊กกี้
มันโดนแบบชาร์จเข้าไปนะครับผมว่า มันช็อตเลยนะครับ
น่าจะเป็นบานพับนอกนะครับด้านนอกครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเจาะเข้าบานพับนอกนะครับมีพับนอกพับในครับชูมือเรียบร้อยครับกรรมการกุ๊กไก่ ดูนะครับ ยกบังเข้าตรงไหนครับโอ้ย
โหเข้าเส้นพอดีเลย
เข้าข้อนะผมว่าเข้าข้อนะครับ
คุณเมื่อกี้
เข้าข้ออยู่พับนอกบริเวณหัว
เจ็บนะครับแบบนี้เจ็บนะครับดูครับ มันต้องเอานักแข้งบังครับแต่ว่าคงจะบังไม่ทันนะครับนี่ครับปังเข้าไปเต็มๆเลยครับ แล้วนักแข้งไปกระทบส่วนนั้นนี่แม่กระดูกอ่อนมันมีอยู่แล้วนะครับบานพับข้อพับตรงนั้น รวมเอ็นแล้วครับเอาดูหลายๆมุมครับ ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับแบบนี้ครับ เห็นอาการแล้ว1 2 3บวกมือเลยครับอ่ะ